เปิดตำนานยันหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหมากดีวัดหนังที่ว่าจะใช้ยันอะไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะเวทกันอีกครั้งนะครับช่วงนี้นะในเพจของเรานะคึกคักกันมากนะเพราะว่าเราเนี่ยเปิดโอกาสนะครับให้แฟนๆนะแฟนเพจก็ดีแฟนช่องก็ดีนะที่ติดตามเรานะครับในทุกช่องทางทุกแอปเนี่ยได้มีโอกาสนะในการที่จะโหวตกันนะว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรนะก็ปรากฏว่าในเรื่องเครื่องรางนะฮะเครื่องรางเนี่ยเราก็โหวตกันไป4อย่างนะปรากฏว่า ผลอันดับหนึ่งที่แฟนเพจแฟนช่องอยากจะฟังนะเรื่องนี้ก็คือเครื่องรางหรือว่ายันที่ลงในเครื่องรางที่เรียกว่าหมากทุยนะฮะซึ่งหมากทุยเนี่ยเราต้องบอกไว้เลยนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยผู้ที่เขานิยมสะสมพระเครื่องหรือจะพูดว่าเซียนพระก็ได้นะยุคเก่าๆเนี่ยเขาจัดขึ้นชื่อว่าหมากดีเนี่ยจะอยู่อันดับหนึ่งก็คือหมากดีวัดหนังเบี้ยขลังวัดนายโลง ไม้คูอยู่คู่วัดอินมีดบินวัดหนองโพพิสมรวัดพวงมาลัยคลั่งเหลือร้ายวัดตโนดหลวงลาหูอยู่คู่วัดศรีสะแหวนอัคระวัดหนองบัว ลูกแร่บางไผ่ฤทธิ์เหลือร้ายหาใดปานนะนี่เขาพูดเป็นโอ้โหกรอนแบบโอ้โหฟังดูแล้วสุดยอดเลยอยากจะได้ทุกชิ้นเลยนะเอาเป็นตำนานนะครับก็ในตอนนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาพูดกันนะเกี่ยวกับเรื่องของหมากดีวัดหนังนี่แหละของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหรือหลวงพ่อผลวัดหนังซึ่งทำกันมาหลายรุ่นนะก็พูดง่ายๆคือวัดหนังเขาดังเรื่องหมากทุยนะเครื่องรางนะแต่ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวของยันที่อยู่ในหมากทุยของวัดหนังเนี่ยของปู่เอี่ยมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นปฐมเจ้าวาดเนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับลูกศิษย์เก่าที่เรียนลบผงคัมภีร์ปฐมังวรรค1ถึงวรรค8ไปแล้วนะใครสนใจวรรค9นะครับก็จะเปิดสอนวรรค9ต่อนะในวันที่9มีนาคมเป็นวันแรกนะครับแล้วก็คอร์สนี้เราจะเรียนกัน3อาทิตย์ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนจนถึงวรรค9นะที่เคยเรียนวรรค1ถึง8ไปแล้วนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่ข้อความเพจศิลปะพระเวทเนาะแล้วก็ใครนะครับอยากจะเท่ๆนะเป็นชาวแก๊งศิลปะพระเวทกันนะครับก็สามารถกดซื้อเสื้อนะครับเพื่อสนับสนุนเราได้เลยนะด้านล่างนี้เลยนะครับผมนะ เรื่องของเครื่องรางหมากเนี่ยผมขอเกริ่นนิดนึงก่อนจะไปถึงเรื่องของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคือหมากทุยเนี่ยมันเป็นเครื่องรางอยู่แล้วไม่ได้มีแค่วัดหนังอย่างเดียวนะ มีหลายวัดที่สร้างนะครับเช่นวัดเขาบันไดอิฐจำได้ไหมวัดเขาบันไดอิฐที่ผมทำคลิปพิเศษไปเร็วๆนี้นะเรื่องของยันครูวัดเขาบันไดอิฐนะใครที่อยากไปชมนะสมาชิกช่องก็สามารถกดสมาชิกนะครับไปชมได้นะเรื่องราวของยันครูวัดเขาบันไดอิฐนะคืออาจารย์หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะหลวงพ่อเปลี่ยนนะท่านทำหมากทุยเหมือนกันนะฮะเนี่ยท่านก็ทำหมากทุยอีกที่หนึ่งนะไปทางใต้เลยนะเป็นเกจิยุค 90 หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะหรือพ่อท่านแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะก็ทำหมากทุยนะแต่ต้องบอกไว้เลยฮะหมากทุยที่เป็นกลอนเนี่ยนะที่เราพูดถึงกันเนี่ยทำเนี่ยและดังเนี่ยคือที่วัดหนังนะวัดหนังนะครับซึ่งครูบาอาจารย์ที่เป็นบูรพาจารย์เนี่ยที่ทำเครื่องรางชิ้นนี้แล้วก็มีชื่อเสียงก็คือหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโรนะครับหรือพระภาวนาโกศลอดีตเจ้าวัดวัดหนังนะฮะหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับท่านมีดีหลายด้านนะและเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมที่เป็นรูปเสมาเนี่ยติด1ใน5เบญจภาคีนะครับเดี๋ยว ว่างๆถ้ามีโอกาสจะมาคุยเรื่องยันหลังเหรียญทีนะแต่ว่าเราคุยกันเรื่องยันที่ลงหมากก่อนเรื่องราวของปู่เอี่ยมเนี่ยขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับให้เป็นกระแสนะเพราะเรายังไม่เคยพูดถึงเรื่องหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโรเลยนะหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านเกิดในปีพ.ศ. 2375 นะฮะก็เป็นเจ้าวาดวัดหนังเนี่ย ยาวนานมากนะท่านมรณภาพเนี่ยในปี 2469 นะประมาณอายุ 93 ย่าง 94 ปีเนี่ยนะหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยครองวัดหนังยาวนานมากนะเดิมทีเนี่ยท่านก็เป็นชาวบางขุนเทียนนี่แหละนามสกุลของท่านคือทองอูนะแต่เดิมนามสกุลท่านทองอูนะเพียงแต่ว่านามสกุลท่านนะไปพ้องกับชื่อเจ้านายสมัยนั้นนะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นทองอูนะหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็เป็นผู้ที่มีความฝักใฝ่นะในเรื่องของความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับหลังจากที่ท่านศึกษาเนี่ยท่านก็ศึกษากับสำนักบาลีต่างๆในยุคนั้นน่ะนะตั้งแต่เป็นสามเณรเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยท่านก็ได้บวชนะท่านได้บวชที่วัดราชโอรสนะครับโดยมีหลวงพ่อเกิดวัดราชโอรสเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์มีหลวงพ่อรอดวัดโคนอนนะหรือตอนนั้นเนี่ยท่านยังไม่ได้ไปอยู่วัดโคนอนท่านอยู่วัดนางนองนะแล้วก็ครองสมณศักดิ์ที่พระครูภาวนาโกศลหลวงพ่อรอดเนี่ยอาจารย์หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะครับที่ทำพระปิดตาชื่อดังเนี่ยนะครับเป็นอนุสาวนาจารย์และมีหลวงปู่รอดนะฮะที่ทำพระปิดตาชื่อดังเนี่ยนะเป็นพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็มีพระอาจารย์ธรรมเจดีจีนเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับก็พอบวชแล้วเนี่ยก็มีฉายาว่าสุวรรณสโรนะหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยก็เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในเรื่องปริยัติธรรมเนี่ยท่านก็พยายามเรียนนะแต่เรื่องของปริยัติเนี่ยก็พูดตรงๆเลยก็คือว่าท่านก็ใช้เวลานานนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็มาฝักใฝ่ในเรื่องการปฏิบัตินะครับเรื่องของสมถกรรมฐานโดยที่ท่านไปเรียนกรรมฐานเนี่ยกับพระกรรมวาจาจารย์ของท่านก็คือหลวงปู่รอดวัดนางนองนะแต่ภายหลังหลวงปู่รอดท่านเนี้ยนะครับมีปัญหานะในเรื่องของคณะสงฆ์ละกันนะด้วยเหตุปัญหาเรื่องเล็กน้อยนะแต่ว่าก็เลยทำให้ท่านเนี่ยต้องย้ายวัดไปอยู่วัดโคนอนนะครับหลวงปู่เอี่ยมเองเนี่ยมีความกตัญญูนะก็ไปปฏิบัติรับใช้พระอาจารย์ที่วัดโคนอนเหมือนกันแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของสมถะภาวนาว่ากันว่านะฮะถามว่าทำไมหลวงพ่อรอดวัดโคนอนหรือวัดนางนองเก่าเนี่ยทำไมถึงได้ยศพระภาวนาโกศลเถระพระภาวนาโกศลเถระเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะฮะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการปฏิบัติสมถะภาวนามากนะอย่างเช่นหลวงปู่วัดปากน้ำอ่ะพ่อสดเนี่ยก็เคยได้ยศนี้นะแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยภายหลังท่านก็ได้ยศเนี้ยเหมือนอาจารย์ท่านแล้วหลวงพ่อรอดเนี่ยผมกล่าวนิดนึงนะ คำเล่าลือเขาบอกว่าท่านเนี่ยน่าจะสำเร็จปัทวีกสิณ สามารถที่จะเดินบนใบบอนได้นะนี่คือสิ่งที่คนเขาเห็นในยุคนั้นนะเขาสันนิษฐานกันว่าท่านสำเร็จปัทวีกสิณนะครับนี่คือเรื่องราวที่หลวงปู่เอี่ยมได้ศึกษานะรวมทั้งพวกเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์โบราณต่างๆหลวงปู่เอี่ยมก็ได้ศึกษากับหลวงปู่รอดนี่แหละนะครับก็เลยสันนิษฐานว่าสรรพวิชาเนี่ยพอหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยถูกนิมนต์มาอยู่วัดหนังก็เลยได้ใช้วิชาเหล่านี้นะครับในการสงเคราะห์ผู้คนนะครับจนชื่อในเรื่องลือไปนะจนเจ้านายเนี่ยระดับกษัตริย์เลยนะสมัยก่อนรัชกาลที่5เนี่ยนะก็เสด็จไปที่วัดหนังเป็นบ่อยครั้งนะครับหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนอกจากเก่งในเรื่องของพูดตรงๆเลยก็คือเรื่องของศาสตร์โบราณเลขยันต์แล้วเนี่ยนะสมถะภาวนาเก่งแล้วหลวงปู่เอี่ยมก็ยังเก่งในเรื่องของแพทย์แผนโบราณด้วยนะ จะเห็นได้ว่าตำราวัดหนังเนี่ยนอกจากเป็นตำราพวกยันต์พวกเครื่องรางพวกอะไรพวกนี้นะครับท่านก็ยังเก่งในเรื่องของตำรายาด้วยนะโดยเฉพาะพวกยากันโรคระบาดเนี่ยนะครับหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านก็สงเคราะห์คนจำนวนมากนะน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์เนี่ยสำหรับลดคนที่สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าผีเข้าเจ้าสิงเนี่ยนะมีความเชื่ออย่างเงี้ยหลวงปู่เอี่ยมก็ปัดเป่านะจนชื่อเสียงท่านขจรกระจายนะจวบจนปีพ.ศ. 2469 ท่านก็ถึงกาลมรณภาพตามที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของยันนะ ถามว่าหมากทุยเนี่ยมันคืออะไรนะครับจริงๆผมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าหมากทุยเนี่ย ดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่วิชาทางคงกระพันสตรีนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมันถูกประยุกต์นะมันถูกประยุกต์ให้ใช้ได้หลายรอบด้านนะพูดถึงตัวหมากก่อนแล้วกันนะครับตัวหมากเนี่ยนะเขามีความเชื่ออยู่เก่าก่อนอยู่แล้วและความเชื่อเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะฮะได้รับความเชื่ออิทธิพลมาจากประเทศอินเดียหมากเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งของที่ใช้ในการบูชาเทพเจ้าตัวหมากเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะมีความเกี่ยวพันกับเทพเจ้าอยู่แล้วคืออินเดียเนี่ยเขาไม่เหมือนบ้านเรานะลองศึกษาอินเดียดีๆนะครับบ้านเราเนี่ยกินกะเพราใช่ไหมกินกับผัดกะเพราเนี่ยบ้านเรากินผัดกะเพราแต่อินเดียเนี่ยกะเพราเนี่ยเป็นเทพเจ้าของเขานะ เวลาที่เขาจะทำผงทำอะไรทาเนี่ยเขาเอากะเพราไปเผาเหมือนกันหมากนี่ก็เหมือนกันก็เป็นของถวายเทพเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์และเขาจัดว่าหมากเนี่ยเป็นของในการแก้อาถรรพ์คล้ายๆเบี้ยนั่นแหละนะก็เลยนิยมเอาหมากเนี่ยนะครับมาเป็นเครื่องรางเนี่ยเวลาเกจิอาจารย์นะเห็นไหมบางท่านที่มีวัฒนธรรมในการกินหมากอ่ะเห็นไหมลูกศิษย์ลูกหาทำไงครับนี่ครับแบมือเลยขอชานหมากนี่ไง หมากเนี่ยมันก็คือเป็นของแก้อาถรรพ์ส่วนหนึ่งแต่ว่า หมากวัดหนังเนี่ยนะครับพูดตรงๆเลยลีลาของวัดหนังเนี่ยมีการลงยันหมากเนี่ยเท่าที่ผมทราบมีอยู่3 gen นะ3 generation นะครับ gen แรกเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมนะแล้วก็ gen 2เนี่ยก็หลวงพ่อเจ้าคุณผลพระครูสุนทรศิราจารย์นะหลวงพ่อผลต่อมาเนี่ยก็จะเป็นยุคของผู้ที่ทำต่อมาแล้วกันหลวงพ่อชวนวัดหนังนะครับซึ่งผมมีหมากหลวงพ่อชวนด้วยนะเนี่ยพูดถึงก็มีหมากเอาให้ดูด้วยนะผมเก็บหมากหลวงพ่อชวนไว้ชิ้นหนึ่งนะถามว่าทำไมเก็บไว้ดูคือผมอยากจะให้ดูด้วยลักษณะหมากมันเป็นประมาณนี้นะเพราะถ้าเกิดใครมีหลวงปู่เอี่ยมนะคือส่วนใหญ่จะถักลงรักไว้หมด นะคงไม่มีใครกล้าแกะมาหรอกอย่างดีที่สุดก็คือเอ็กซเรย์เพราะว่าของเขาแพงนะแกะมาแล้วบางทีมันก็เสียดายนะก็กลายเป็นว่าราคาจะตกเนี่ยเอาของพระประหลัดชวนนะหรือหลวงปู่ชวนเนี่ยนะครับที่เป็นเจน3มาให้ดูนะว่าลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะผมก็เก็บเอาไว้ดูนะแล้วหมากเนี่ยวิธีการที่จะขึ้นไปเอาเนี่ยเขามีวิธีอย่างนี้นะครับในยุคนั้นน่ะเขาก็เล่าว่าลูกศิษย์ที่รับใช้เจ้าคุณผลกับหลวงปู่เอี่ยมนะก็คือลุงถมนะลุงถมทองอูนะตามประวัติเนี่ย ผู้ที่จะขึ้นไปเอาเนี่ยจะต้องได้คาถาบทหนึ่งจากหลวงปู่เอี่ยมหรือเจ้าคุณผลก่อนนะครับถึงจะสามารถปีนต้นหมาก ขึ้นไปเอาหมากทลายนั้นได้แล้วลักษณะหมากมันต้องเป็นหมากแห้งอย่างนี้คือยืนต้นตายนะหมากที่ยืนต้นตายเนี่ยมันก็จะมีหลายกรณีคือยืนต้นตายเองก็ได้หรือโดนน้ำท่วม แล้วยืนต้นตายก็จะมีหมากเนี่ยที่แห้งคาต้นอยู่นะครับคนที่ขึ้นไปเอาเนี่ยต้องมีคาถาถามว่าภาวนาทำไมเขาบอกว่าหมากเนี่ยมันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาอยู่ต้องภาวนาคาถากันตัวนะ ลักษณะเดียวกับหลวงปู่สุขที่ตอนที่แล้วที่ผมพูดเลยว่าใครจะไปดำน้ำเนี่ยต้องได้คาถาอิติปิโสถอยหลังอ่ะนะเหมือนกันหมากเนี่ยคนจะปีนก็ต้องอย่างนั้นเหมือนกันพอปีนขึ้นไปแล้วปีนไปที่ต้นไม้ปั๊บต้องเอาพร้าติดไปด้วยคาบพร้าติดไปด้วยนะฮะแล้วพอเจอทลายหมากที่แห้งตายคาต้นปั๊บคนที่จะตัดเนี่ยต้องเอาปากคาบเหนียวนะเหนียวเอาปากคาบแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเอามือเนี่ยที่ถือพร้าแล้วก็ตัดมานะจึงจะสำเร็จเอาหมากลักษณะนี้ลงมาได้เมื่อเอาลงมาได้เสร็จปั๊บก็จะทำการคว้านเอาเนื้อหมากออก และให้เป็นโพรงแบบนี้นะครับให้เป็นโพรงนะ เสร็จปั๊บจะบรรจุ1ยันนะใส่กระดาษสา2นะฮะเป็นผงเดี๋ยวจะเฉลยด้วยเป็นผงชนิดไหนนะครับผมกล้าเฉลยด้วยว่าเป็นผงชนิดไหนนะครับต่อมานะครับก็ต้องใช้ชันโรงเนี่ยอุดเพื่อไม่ให้กระดาษสาหรือผงเนี่ยที่อุดเข้าไปเนี่ยหลุดออกมานะครับพออุดเนี่ยก็ใช้คาถาอุดถังอัดโทนะครับซึ่งมันเป็นคาถาพยาอุดอยู่แล้วนะนี่ก็เป็นอันสำเร็จแล้วก็ทำการปลุกเสกด้วยคาถาเฉพาะของเขานะนี่คือตำนานเรื่องของหมากทุยของวัดหนังนะครับทีนี้ในวันนี้เนี่ยผมก็จะทำการสาธิตนะว่ายันเนี่ยนะครับยันเนี่ยในการทำวิชาเครื่องรางหมากเนี่ยที่ผมพูดถึงในกระดาษสาเนี่ยจะเป็นยันอะไรนะครับก่อนจะไปสาธิตนะครับก็ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์อันมีหลวงปู่รอดวัดโคนอนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเจ้าคุณผลวัดหนังและครูบาอาจารย์ต่างๆที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาหมากทุยขอมาเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้ในคลิปนี้ไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ไปใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองหากใครใช้ความรู้นี้ไปใช้ในทางที่เป็นโทษไปใช้ในทางเบียดเบียนผู้อื่นไปใช้ในทางที่เป็นอกุศลก็ขอให้คนเหล่านั้นไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองด้วยเถิดสาธุสาธุ สำหรับเรื่องของยันที่ใช้ในการลงหมากเห็นไหมฮะ คือหมากเนี่ยอันนี้ผมถือให้ดูนะไม่ใช่อะไรคืออยากให้รู้ว่าสันฐานเนี่ยของตัวหมากทุยเนี่ยที่แห้งนะครับตายคาต้นเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่ก็เป็นของหลวงปู่ประหลัดชวนวัดหนังเนี่ยผมก็เช่าไว้ได้ลูกหนึ่งนะพูดถึงนะเก็บเอาไว้ดูว่าเฮ้หมากที่มันแห้งๆที่เขาบอกนะมันลักษณะยังไงนะ ก็ประมาณนี้แหละฮะทีนี้ที่ให้ดูไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกให้ดูว่าขนาดเล็ก ทีนี้ยันที่จะยัดไปเนี่ยมันก็ต้องขึ้นกับตัวหมากที่เราได้มาเนี่ยหมากทุยบางทีอันใหญ่บ้างอันเล็กบ้างนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าจะขออธิบายนิดนึงนะข้อมูลที่ผมเอามาพูดคุยเนี่ยนะครับผมอ้างอิงจากหนังสืออนุสรณ์นะพระครูสุนทรศรีราจารย์หรืออนุสรณ์ของที่ระลึกของเจ้าคุณผลนะครับเขามีหนังสืออยู่แล้วนะก็เป็นหนังสือเก่าถ้าเกิดใครสนใจก็ไปหาอ่านได้นะไม่ใช่เรื่องความลับอะไรนะดังนั้นเนี่ยการที่ผมมาตีแผ่เนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับเอามาจากหนังสือเล่มนั้นซึ่งหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเขียนโดยพระมหาทองเหมาะอัคคสุวรรณโนนะครับท่านก็เขียนไว้นะครับเขียนไว้ได้ดีทีเดียวนะในมุมมองเรื่องของยันของหลวงพ่อผลพระครูสุนทรนี่แหละนะที่เป็นศิษย์หลวงปู่เอี่ยมนะเพราะว่าหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยโอ้โหท่านพายุเก่าอะนะท่านมรณภาพปี 2469 เนี่ยนะก็จะหาข้อมูลได้ยากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะและผมก็จะเฉลยด้วยว่าผงที่บรรจุอยู่ในตัวหมากเนี่ยเป็นผงอะไรนะฮะ ยันแรกนะครับที่เขากล่าวขวัญถึงเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่ายันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายันณทรหด ยันนะทรหดจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ปัทมังพินทุกังชาตัง ทุติยัง ทันทะเมวจะ ตติยังเพทะกันเจวะ จตุถัง อังกุสัมภวัง ปัญจมังศิรสังชาตัง นะทรหดกาโรโหติสัมโมอสังวิสโรปุสะภุพะสโนพุทโธนะอันนี้คือสาธิตให้ดูนะครับ แต่สูตรในการลงเนี่ยของวัดหนังเขาจะมีสูตรในการลงปัทมังณทรหดเนี่ยเฉพาะทางอีกนะฮะแต่ผมก็อาจจะไม่ได้หยิบมาทั้งหมดนะฮะเพราะว่าผมก็ฟัง ครูบาอาจารย์ในสายนี้สาธิตแค่ครั้งเดียวนะ สำหรับยันที่เป็นองครักษ์ของยันณทรหดลักษณะนี้นะผมบอกลักษณะนี้เนี่ยจะพบในหมากทุยขนาดเล็กมากนะขนาดเล็กมากนะก็จะลงเป็นองค์ภาวนาของปู่เนี่ยนะปู่ผลเนี่ยข้างๆอ่ะพุทโธนะฮะนะ เห็นไหมฮะคือโครงสร้างเนี่ยถ้าใครเห็นภาพนี้จะนึกถึงยันของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจำได้ไหมยันหลวงพ่อเงินก็นักทรหดเหมือนกันนะลักษณะนี้นะคือแบบแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับหรือบางท่านก็จะเจอยันมียะอยู่ข้างล่างแบบนี้คล้ายๆหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้เลยนะนี่คือฟอร์มแรกสำหรับขนาดเล็กนะครับฟอร์มต่อมาเนี่ยก็เป็นนักทรหดเช่นเดียวกันนะครับแต่จะเขียนอย่างนี้ปัทมังพิทุกังชาตัง ทุติยังทันทะเมวจะตติยังเพทะกันเจวะจตุถังอังกุสัมภวังปัญจมังศีลสังชาตังณทรหดกาโรโหติสัมภโว แล้วก็จะต้องมีคาถาที่เป็นองครักษ์นะครับแล้วก็เป็นคาถาประกอบก็คือว่าณกาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นณนะ โมกาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นโมนะ พุทธกาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นพุทธนี่ทากาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นทานะครับ ยะกาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นยะนะจะอยู่บนนี้ นะ อ่ะนี่ชุดแรกนะครับอีกคาถาหนึ่งที่ต้องมีคือธาตุทั้งสี่ก็จะลงงี้นะฮะนะกาโลโหติสมโภเกิดเป็นนะมะกาโลโหติสมโภเกิดเป็นมะพะกาโลโหติสมโภเกิดเป็นพะทะกาโลโหติสมโภเกิดเป็นทะ นี่ธาตุทั้งสี่อยู่นี่นะครับ แล้วก็จะต้องมีหัวใจนะครับเขาเรียกว่าหัวใจพระรัตนตรัยนะครับซึ่งหัวใจพระรัตนตรัยเนี่ยก็จะเป็นมะกาโลโหติสัมภโวนะครับ มะตัวนี้ก็คือมนุษย์สานังพุทโธภควติ อะกาโรโหติสัมภโวนะอะการิโกเอหิปัสสิโก อุเนี่ยก็คือ อุชุปฏิปันโนนะอันนี้คือเขาเปรียบเปยนะเปรียบเทียบแล้วก็ตรงอุตรงเนี้ยนะ ก็ชักยอดขึ้นไปนี่ยะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะจะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะครับนี่คือตามขนาดนะครับที่ลงนะแต่ว่าก็ยังเป็นณทรหดเหมือนเดิมนะครับทีนี้อีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งเขาจะเรียกว่าณปัทมังณปัทมังเนี่ยผมเคยไปหลายปีแล้วเคยไปร่วมงานที่เขามีเรื่องของจัดนิทรรศการเรื่องพิพิธภัณฑ์วัดหนังอะนะนานแล้วนะปี5กว่าๆนะครับแล้วก็มีทายาทของปู่ถมทองอู่นะน่าจะเป็นท่านอาจารย์คนึงนะพันเอกพิเศษคนึงทองอู่เนี่ยท่านก็มาให้ความรู้นะให้กับนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่ชมนิทรรศการวันนั้นนะ ก็จะมีณปัทมังนะปัทมังก็จะเขียนประมาณนี้ ปัทมังพิทุกังชาตังนะทุติยังทันทะมิวจะ ตติยังเพทะกันเจวะ จตุถังอังกุสัมภวัง ปัญจมังศิรสังชาตังนะกาโรโหติสัมภโวนะครับ อันนี้คือเป็นณปฐมังนะ แต่ว่าตอนที่ท่านเรียกสูตรเนี่ยผมจำได้ว่ามันก็จะมีอย่างเช่นปฐมังพิทุกังชาตังพุทธังคงหนังพุทธังคงคงหนังธัมมังคงคงเนื้อสังฆังคงคงกระดูกตรีเพชรคงคงสวาหะมีคงคงเป็นเหล็กคงเป็นทองแดงอะไรประมาณนี้นะผมก็จำเก็บรายละเอียดได้ไม่ครบด้วยความประมาทว่าเราจำได้นะเราไม่ได้จดเอาไว้นะเขาอุตส่าห์มาสาธิตให้ดูนะแต่ว่าออกไปทางเนี้ยนะไปทางคงกระพันชาตรีเนี่ยนะ คงกระพันชาตรีเพราะว่าผมจำได้ว่ามันมีประมาณว่าพระพุทธังคงคงหนังพระธรรมังคงคงเนื้อพระสังฆังคงคงกระดูกตรีเพชรคงคงสวาหะเนี่ยประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้คือคร่าวๆเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์เคยไปเจอมาประมาณนี้นะครับเสร็จปั๊บต้องมีคาถาอะไร ต้องมีพุทโธนะครับนะก่อนจะไปพุทโธเนี่ยก็มีคาถาหัวใจพระรัตนตรัยมะอุก่อนนะมะตรงนี้นะครับมะกะโรติสโม อะกาโรโหติสโมนะ อุกาโรโหติสโมนะ อุณาโลมาวิชาปนะเชติอสังโสปุสพสโนพุทโธอย่างนี้นะคาถาที่ต้องลงนะครับก็จะเป็นคาถาแม่ธาตุใหญ่นะแม่ธาตุใหญ่ก็ได้แก่นะกาโรโหติสโมโมกาโรโหติสโมนะ พุทธกาโลโหติสโมเกิดเป็นพุทธทากาโลโหติสโมเกิดเป็นทายะกาโลโหติสโมเกิดเป็นยะยะเขาจะอยู่ข้างในนะยะจะอยู่ข้างในนี้นะ นี่ตำแหน่งของเขานะครับอันนี้ก็จะลงธาตุทั้ง4นะมะพะทะนี่ข้างล่างเนี่ย นะกาโลโหติสโมเกิดเป็นนะมะพะโลโหติสโมเกิดเป็นมะพะกาโลโหติสโมเกิดเป็นพระพะกาโลโหติสโมเกิดเป็นทะที่จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับว่าจะมีคำภาวนานะคำภาวนาจะอยู่ตรงนี้ตลอดก็คือพุทโธนะ คำภาวนาจะมีตลอดนะอันนี้คือเป็นชุดที่เขาเขียนในหนังสือของเจ้าคุณผลนะผมก็เอามาสาธิตแล้วก็บอกคาถาบางจุดนะที่ประสบการณ์เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ไปเรียนวัดหนังหรอกแต่ว่าประสบการณ์เคยไปชมนิทรรศการแล้วเขามีวิทยากรมาสาธิตนะครับวิทยากรท่านนั้นก็เป็นลูกหลานของปู่ถมนะครับก็จะจำตรงนี้มานะอันนี้คือยุคเจ้าคุณผลนะทีนี้วิชาหมากที่แท้จริงนะครับ วิชาหมากที่แท้จริงที่ผมเห็นในตำราโบราณนี่นะ มันไม่ได้เป็นแค่คงกระพันชตรีนะครับ มันเป็นลักษณะศูนย์ความด้วยนะ และเป็นลักษณะคล้ายๆเบี้ยแก้ด้วยนะที่ผมเคยเจอตำรามานะครับซึ่งผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าผมกะจะเก็บไว้เป็นกิมมิคอาจจะเป็นคลิปพิเศษเลยนะครับ ยันเนี่ยเขาจะลงด้วยพระเจ้าพระองค์ลักษณะนี้นะวางแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วผมก็เคยแอบเห็นว่าหมากทุยของท่านเจ้าคุณผลเนี่ยนะครับซึ่งผมก็จะมีตัวอย่างนะตัวอย่างเนี่ยผมก็เอามาจากภาพในหนังสือภาพถ่าย108เกจิอาจารย์ของอาจารย์พยัคฆ์คำพันธ์เนี่ยเขียนเอาไว้แล้วมันมีรูปหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะผมก็จะมาเทียบนะกับยันนี้แล้วเคยเห็นยันนี้นะครับเคยเห็นในหนังสือเก่าๆที่หลายเล่มนะฮะเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้ผมทิ้งกิมมิคไว้ให้นะเพื่อเป็นความรู้นะ คือหมากไม่ได้เป็นคงกระพันเสมอไปมันเป็นศูนย์ความก็ได้นะเป็นการอาถรรพ์เหมือนเบี้ยแก้ก็ได้นะแล้วก็ท้ายคลิปจะเฉลยด้วยว่ามันเป็นผงแบบไหนนะฮะ นี่เขาก็จะนี่ครับเขาก็จะ ชักเส้นยันนี้นะครับวิธีชักเส้นยันเนี่ยเขาก็จะชักเส้นยันแต่ละเส้นเนี่ยนะเส้นที่2เนี่ยก็จะใช้คาถาหนึ่งนะใช้คาถาหนึ่ง นะ เส้น3เนี่ยที่ผมกำลังวนเนี่ยก็จะใช้อีกคาถาหนึ่งนะมันลึกล้ำนะมันไม่ได้ง่ายๆนะครับ เสร็จปั๊บพอเสร็จเส้น3เนี่ยมันก็จะไปปิดจุดตรงนี้เข้าเว้าอย่างนี้นะตรงกลางเนี่ยจะเป็นยันองค์พระนะครับองค์พระเนี่ยแต่ละตำรามันจะต่างกันไม่ต่างกันยังไงแต่ว่าข้างในต้องเป็นองค์พระ แล้วตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะมีณเฉลียวเพชรอยู่ นี่ถือว่าน่าจะบอกเยอะแล้วนะ มีคนเคยแกะนะลูกใหญ่กระดาษสามันจะประมาณนี้นะมีณเฉลียวเพชรอยู่นะครับแล้วก็ข้างๆเนี่ยมันก็จะเป็นหัวใจพระรัตนตรัยนะ มาอุนะมาอาอุ ประมาณเนี้ยประมาณนี้ อุ ประมาณนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นองค์พระนะเป็นองค์พระแล้วก็มีชักอุณาโลมขึ้นไปแล้วก็จะลงคาถามหาอุดซ้ายขวาซ้ายขวาตรงนี้อันนี้คือชุดวิชาลงหมากแบบขนาดใหญ่นะแล้วตัวหมากเนี่ยฉันจำภาพไปนะบ้างก็ว่าเป็นยันพระพุทธเจ้าเข้านิโรธนะแต่ไม่ใช่นะผมบอกว่าเลยไม่ใช่นะเป็นยันชนิดหนึ่งนะซึ่งอาจจะพูดในณที่สาธารณะนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวก็ลองติดตามกันแล้วกันว่าจะเป็นยันอะไรนะในโอกาสหน้านะแต่ว่าขอเฉลยนะครับว่าผงนะครับที่เขาเอาบรรจุในหมากทุยเนี่ยมันคือผงอะไรนั่นก็คือผงปัทมังนั่นเองนะครับนี่ปัทมังนี่นะ ที่อยู่ในลายเสื้อยันของเราเนี่ยนะอันนี้คือพูดถึงว่าผงที่เขาใช้เนี่ยเป็นผงปัทมังเพราะว่าในอุปเทพปัทมังเนี่ยเขามีหลายด้านนะเช่นเรื่องการเป็นกำบังล่องหนนี่ก็ได้เรื่องการสูญความปัทมังมีนะฮะปัทมังตัวเดียวเนี่ยใช้สูญความได้นะแล้วผมเคยเจอเอกสารโบราณนะฮะของวัดหนังเนี่ยมีตำราลบผงอยู่นะแล้วเป็นการลบผงปัทมังวรรคที่1นี่ก็ตรงตามอุปเทศนะถ้าจะบอกว่าผงเนี่ยถามว่าผมไปรู้มาจากวัดหนังไหมไม่ได้รู้จากวัดหนังแต่ผมรู้จากการดูเอกสารโบราณนะแล้วก็ดูจากความเป็นไปนะครับเพราะว่ายันบรรจุเนี่ยก็เป็นยันปัทมังเป็นยันณทรหดนะณทรหดก็มีพื้นฐานจากปัทมังเนาะ ก่อนจะจบกันไปนะครับจะเห็นได้ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ท่านเป็นพระที่มีความกตัญญูกตเวทิตากับหลวงปู่รอดวัดโคนอนมากนะฮะขณะที่อาจารย์เนี่ยที่ตกภาวะที่ลำบากเนี่ยลูกศิษย์ก็ไม่รักสบายนะก็ยังติดตามอาจารย์ไปวัดโคนอนซึ่งในสมัยนั้นวัดโคนอนเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะนี่ก็เป็นลักษณะเด่นของปู่เอี่ยมนะครับความกตัญญูคือการระลึกถึงบุญคุณของคนที่มีพระคุณต่อเราแล้วก็หาโอกาสตอบแทนด้วยโอกาสต่างๆนะก็คือความกตเวทิตานั่นเองนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับจะติดตามได้ในศิลปะพระเวทครับผม